กลัฟ คณาวุฒิเก่งจนนางเอกรุ่นพี่อดเอ่ยปากชมไม่ได้ หลังหนุ่มสุดฮอตอย่างกลัฟ คณาวุฒิขึ้นแทนพระเอกใหม่ป้ายแดงประกบคู่นางเอกตัวแม่อย่างเจนนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรซึ่งก่อนหน้านี้ช่วงประมาณปลายปีที่ผ่านมาแฟนๆต่างสร้างเซอร์ไพรส์ส่งแฮชแท็กวันบวงสรวงละครของหนุ่มกลัฟพุ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ ซึ่งล่าสุดกระแสยังคงร้อนแรงแถมนักแสดงรุ่นพี่อย่างเจนนี่ยังได้พูดถึงหนุ่มกลัฟหลังได้ร่วมเล่นละครเรื่องแรกด้วยกันซึ่งเจนนี่ได้เผยกับ แอล Thailand ว่าเธอพยายามทำตัวเหมือนตัวเองเพิ่งเข้าวงการเหมือนกันพยายามให้น้องไม่เกรงด้วยความที่เราผ่านตรงนี้มาก่อนแล้วเจนไม่อยากให้น้องรู้สึกว่าเจนนี่เทียนที่คนรู้จักเยอะแล้วก็ละลายพฤติกรรมให้น้องรู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วจะได้เบาสบายไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดอะไรแบบนี้พยายามบอกน้องว่าไม่ต้องคิดเยอะนะไม่ต้องคิดว่าพี่เจนนี่เป็นพี่เจนนี่ด้วย ให้คิดว่าเราเป็นคุณวาที่อยู่ในเรื่องซึ่งคุณวาก็เป็นดาราอีกน้องก็เลยยังมีความเกรงใจแต่ก็พยายามคุยกับน้องเยอะๆแล้วก็ให้น้องเหมือนเป็นแบบน้ำแข็งละลายรู้สึกอุ่นใจเมื่ออยู่กับเราแต่ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ทำเวิร์กช็อปมา สองถึงสาม รอบน้องเก่งมากเลยนะถ้าเทียบกับเจนละครเรื่องแรกนะเจนเป็นก้อนหินกว่าน้องเยอะเลยคือพูดเลยว่าเจนเล่นเป็นก้อนหิน